ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผม
เสียเลยนะ
ผู้ใหญ่เหลียงครับ
ผู้ใหญ่เลี้ยง
ผู้ใหญ่เหรียญ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่เหลียง
คนฝันแม่นที่สุด
ก็
อืม
ผมไม่เคยคิดนะว่าผมจะมาเจอผู้ใหญ่และวันนั้นผู้ใหญ่ให้ผมเม็ดเดียวด้วย
ครับ
แล้วก็เข้าแล้วผมติดตามติดใจผู้ใหญ่มาตลอด
เดี๋ยว
แล้วไปเจออีกทีหนึ่ง
ครับ
อะไรเม็ดเดียวนะ
ห้า
พูดให้เคลียร์
เลข
ห้าหนึ่ง
งวดนั้นให้เม็ดเดียว
งวดงวดก่อนงวดไอ้งานหลวงพ่อโสธรครับ
งานหลวงพ่อสุโธนเนี่ยวัดข้างหลังเนี่ยเลขอะไรนะ
ครับ แปดหนึ่งตอนนั้นน่ะ
แปดหนึ่งให้แปดหนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียวด้วยแล้วก็เข้าแปดหนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่ต้องกลับเลย
แล้วผมก็ตามตัวแกไม่เจอสักที
ครับ
จนเมื่อวันนั้นผมกลับมาที่
ปั๊ม
ศรีสะเกษมาเจอที่ปั๊ม
ครับ
แล้วก็ถามบอกว่ามีศูนย์ศูนย์ยังไงก็มีศูนย์
ครับ
ศูนย์อีหลีบ่ถึกผมว่าศูนย์เพิ่น
<laughs>
<laughs> แต่ว่างวดที่ผ่านมาที่เจอกันที่กาลันที่ปั๊มอีกรอบหนึ่งงวดที่ผ่านมาไวๆนี่แหละทีเนี้ยได้ข่าวว่าผู้ใหญ่นี่ให้มาหนึ่งห้าโค้งสุดท้ายเลย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้บอกว่าแอดชัดชัยได้ไปสองใบ
ครับ
คือทีมงานของเรานี่แหละคนที่มาถ่าย YouTube นี่แหละก็คือแอดชัดชัย
ครับ
ได้ไปสองใบกับตัวเด็ดของท่านผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
แม่น
งวดนี้เป็นยังไงครับท่านผู้ใหญ่อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
งวดนี้นะครับ เอ่อ ผมนอนฝันอ่ะ แต่ผมฝันเห็นเลขนะครับ
ครับ
อ่า เห็นเลขเนี่ย เอ่อ เด็ดๆเลยนะคือผมเห็นสามตัวเลย
ครับ โอ้
คือสี่ห้าสอง
อืม
แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่างวดนี้เนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องมีห้า
ครับ
น่าจะมีห้า
อืม
แต่ในใจผมเนี่ย คิดที่จะเล่นอยู่ประมาณสามหาง
ครับ
ผมจะซื้อห้าสอง ห้าแปด แล้วก็สี่ห้า
อืม
นะครับ คือผมจะเล่นหลักห้า แต่ว่าคือผมจะถ้าถามว่าผมจะรูดห้า ผมไม่รูด
ครับ
ผมจะเล่นแค่สามตัวก็คือ ถ้ามันถูกก็ให้มันถูกเลย
ครับ
คือมันผิดก็ช่างมัน แต่ขอให้มีห้ามา
อืมงวดนี้ยังไงก็ชอบห้า
เนี่ย ชอบห้า ชอบห้าสองมาก
ผู้ใหญ่ไปหยิบมาไว้แล้วบอก
หยิบแล้วครับ หยิบ
บอก
จากลุงป๋องเรียบร้อยแล้ว
งูกี่เมาเยอะเลย
ผม
<laughs>
เอาห้าสองไว้นะครับผมชอบหลักห้าแต่ผมขอเน้นห้าสอง
อืม เอาห้าสองไว้ ครับ
ฝันยังไงครับ
ผู้ใหญ่นี่คือว่าฝันใช่ไหมเลขตัวเนี้ยความฝัน
ฝันครับฝัน ครับ
ฝันหยิบตัวเลขเลยบอก
ฝันแบบไหนว่ายังไง
ก็ผมเห็นตัวเลขเลย
อืม
สี่ห้าสองเลย
อืม
คือในความฝันน่ะ
ครับ
ก็เหมือนรอบที่แล้วเนี่ย ที่ผมบอกช็อตแรกไปก็คือผมชอบห้าหกตัวเดียวนะครับ
ครับ
ทีนี้พอช็อตสองมาเนี่ย คือผมมาเจอ เอ่อผู้ช่วยฉัตร
อ่า
ที่เป็นแอดมินน่ะ
ครับ
แกก็อัดคลิปผมผมก็บอกว่าผมชอบสองตัว
ครับ
เน้นๆเลยผมบอกเลยผมเล่นห้าหกกับห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อืม
แค่นั้นเองครับ
ครับ
ก็ก็พอได้อยู่งวดที่แล้ว
อืม
ได้อยู่นิดหน่อย
อะไรนะผู้ใหญ่ย้ำหน่อยนะอะไร
เอ่อผมเน้นที่ผมชอบจริงๆที่ผมมองไอ้ฝันเห็นนะครับคือสี่ห้าสอง
ครับ
ที่เห็น
ที่เห็น
นะครับ
ว่าเป็นสี่ห้าสอง
ครับ
ถ้าเป็นตัดเป็นสองตัวผู้ใหญ่
คือคือคือถ้าผมตัดเล่นผมก็ตัดสี่ห้ากับห้าสอง
อืม
นะครับและ
อืม
แค่นั้น
อีกอีกตัวหนึ่งก็คือผมอะชอบเลขห้าแปดสี่ห้าแปดอ่ะสี่ห้าแปดนะ
สี่ห้าแปดเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใช่
เป็นสี่ห้าแปด
ชุดหนึ่งชุดรองสี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดสามตัวใช่ไหมครับ
ครับสี่ห้าแปดสามตัว
สี่ ห้าแปดแต่
ถ้าสองตัวเน้นๆก็
ถ้าสองตัวเน้นๆห้าสอง
ผมเน้นห้าสอง กับสี่ห้า
สี่ห้า
ครับ
แล้วก็กันห้าแปด
การห้าแปดไว้
แค่นั้นแหละ
อืมแต่ว่าถ้าเด็ดเด็ดเอาแค่เม็ดเดียวก็
ห้าสอง
ห้าสองไปเลย
ตัวเดียวเลย
กลมๆแดงๆห้าสองไปเลย
ไหนครับไปหยิบมากี่ใบแล้ว
ตอนนี้ผมก็หยิบมาประมาณสักสิบใบได้แล้วครับห้าสองแต่ว่าไปหาลอตเตอรี่มามันไม่มีท้ายสี่ห้าสองผมก็เอาตัวอื่นมาพ่วงมา
อ่า ครับ
นะครับก็เอาเจ็ดห้าสองสามห้าสองมาอะไรพวกนี้แหละแต่ว่าผมจะเน้นเน้นหนักๆก็คือตัวห้าสองครับ
<laughs> อ๋อ อืมก็ถือ
ลงลงดินเท่าไหร่
เน้นเลยเน้นเลยที่สุดก็ห้าสอง
ลงดินนี่สัก
ไม่รู้อ่ะผมว่าห้ายังไงก็ต้องมางวดนี้ครับ
อ่า
ยังไงก็ต้องมาแหละ
อ่า
ผมอยากให้แบบเขาเรียกว่าอะไรรูดห้าใช่ไหมครับ
อ่า
วิ่งห้าเนาะ
วิ่งห้า
วิ่งห้ารูดห้า
วิ่งห้า
ครับวิ่งห้าเลยครับ
แต่แกเน้นแกชอบมาสองตัวนะ
แต่ตัวที่ชอบก็คือห้าสองนะครับ
ห้าสอง
ห้าสองแล้วก็สี่ห้า
ครับ
สี่ห้ารองนะครับอ่าห้าแปดกัน
สองห่าง
ห้าแปดกันไว้ครับ
พอได้ไหมผู้ใหญ่ตัวละสักพันคูณพันเนี่ย
งวดนี้เหรออย่าไปถามเลย
อย่าไปใครอยากจะอะไรก็แล้วแต่
อ่ะปกติปกติผู้ใหญ่ครับ ถ้าลงทุนมุดดินเท่าไหร่ครับผมประมาณ
เคยซื้ออยู่งวดหนึ่งก็สองหมื่นกว่าบาทสามหมื่น
อืม
อืม
แต่ว่าผมจะไม่เล่นเยอะผมจะเล่นอย่างผมก็ซื้อสี่ห้าสองแล้วก็ตัดเล่นก็คือห้าสองสี่ห้าอย่างเงี้ยคืออยู่ในเครือของมันอยู่แล้ว
จะรู้สึกว่าทุ่มเยอะ
ครับ
แต่เวลาผมเล่นคือผมเล่นเยอะอยู่นะ
ทุ่มเลย
จัดหนัก
จัดหนัก
จัดหนักเขาผู้ใหญ่ก็จะจัดหนักแต่ละตัวแต่ละนี่ผู้ใหญ่ก็จะจัดแต่ถ้าตัวเน้นๆเหมือนว่าบอกว่าเน้น
ครับ ก็จะหนักกว่าเพื่อนหน่อย
เน้นอ่าห้าสองเนี่ยก็อาจจะตัวอื่นอาจจะพันตัวนี้อาจจะสองเนี่ยเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นอ่ะ
อ่ะถูกไหมลงพิมพ์พิมพ์เรียบร้อยแล้ว
ผู้ใหญ่ตรวจดูครับ
มาดูโรงพิมพ์เขาเขียนตัวหนังสือสวยไหมครับผู้ใหญ่
พิมพ์พิมพ์เรียบร้อยแล้วถูกไหม
อันนี้ก็ท่านผู้ใหญ่มาเหมือนกันนะนี่
ครับ
<laughs> ผู้ใหญ่มาจากบุรีรัมย์นะ
อ่ะ
มาแล้ว
นะครับนี่
มาแล้ว
นะครับ
นะครับตามนี้
นะครับ
ถูกเนาะ
อืม
นะครับตามนี้
เด็ดอีหลี
สี่ห้าสองวงกลมแดงๆเนาะ
ครับ
แดงๆสี่ห้าสอง
ใครชอบสายออกกำลังกายก็วิ่งห้ารูดห้าไปเลย
ลองดูใครใครใครชอบออกกำลังกายก็ลองดูตัวนี้นะครับ
ครับ
ครับ
วิ่งห้า
อ่ะ
จับคู่สองตัวเน้นๆก็ห้าสองเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวรองลงมาก็สี่ห้าตัวกันก็ห้าแปด
ครับผม ครับ
อ่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้ก่อน
เห็นต่างก็สวน
อ่า
ไม่ตามก็สวน
ไม่ตามไม่ตามมาสวน
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณผู้ใหญ่เหลือง
ท่านผู้ใหญ่นะครับที่แบ่งปันนะครับก็เดี๋ยวงวดต่อไปเจอกัน
ครับผม
วันที่หก
อีก
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากเลยคร
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสั
ครับสวัสดีครับ
บ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วผมกล้ากล้าซื้อหนักด้วย พูดถึงนะฮะ
ปกติก็ใส่ตัวละ พันสองพัน
ถึง ถึงอยู่ ถึงถึง
ถึงเนาะ
แต่ว่าผมจะไม่ซื้ออยู่เจ้าเดียว
ไม่
ผมจะแบบเวลาผมซื้อหวยที่นี่ผมก็จะกระจายเอา
อ่า
แต่ละเจ้า
ครับแต่แต่ไม่เยอะตัว
ไม่งั้นมันเสี่ยง ความเสี่ยงสูง
ไม่เยอะครับ ผมเล่นแค่นี้
แค่แค่นี้เนาะ
แค่นี้ครับ
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ฝันเองไม่
เอาฝัน
ทำไมผมนั้นเองไม่ซื้อเลย
ซื้อ
ให้เลขดังไง ผมก็ไม่ซื้อ
ดังมาขนาดจากไหนก็ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อครับ
ถาม
ถ้าไม่ใช่ของตัวเอง
จักงวดติดหนึ่ง
ถามถามผมเลย
ครับ
ได้ได้กี่งวดติดแล้วครับนี่
ว่า
ตอนนี้เพิ่มเพิ่มมาเพิ่มเพิ่มมาได้งวดหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นเคยเคยได้สามงวดติดสี่งวดติดก็มี
ตั้งแต่
โอ้ครับ
นะครับที่เคย คือเป็นเลขที่ฝันตัวเอง
ครับ
ฟันนะครับตัวเดียวเม็ดเดียวตัวไหนครับวันนี้
ห้าสอง
ห้าสอง จัดไปนะครับห้าสอง
จัดครับผมจัดเลยครับ
สองพันคูณสองพัน
อืม
อืม
ผู้ใหญ่เหลียง
เลขฝันนะครับผมเลขคนอื่นผมจะไม่ค่อยได้ซื้อหรอกครับ
เลขฝันนะครับผม
อืมไม่เอาเลย
จัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคน
อ่าให้ผู้ใหญ่ถือกระดาษโชว์หน่อยที่
จัดไปนะครับ
อ่ะตัวเดิมนะครับเนี่ยเหมือนเดิม
เดิน
งวดก่อนถามแอดได้เลยห้าหกกับหนึ่งห้า
ถามแอดได้เลยนะครับ
เม็ดเดียว
งวดที่แล้วผมก็ให้
อืม
แรกๆผมให้ห้าหกตัวเดียว หลังๆมาผมก็มาฝันแล้วผมก็วิ่งไปหาลุงป๋อง ไปหยิบเอาหนึ่ง หนึ่งห้ามา
ครับ
นะครับ
แต่แอด
ครับผมอ่ะโอเคครับผม
ครับผม
โอเคขอบคุณ
ผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ย
เดิน
งวดก่อนแกหยิบหนึ่งห้าให้ แล้วสำหรับงวดนี้
ไปทางอยู่ตรงมองไอ้
ตัวเดียวเลย
ก็เน้น ห้าสองตัวเดียวเลย
ตาม กับทีมงาน
แต่ตัวกันกันมาก็คือห้าหก
โอเคขอบคุณอาจารย์
ห้าหกอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ขออีกตัวหนึ่ง
ให้อีกตัวหนึ่งให้อีกตัวหนึ่ง
โอเค
ฟังไว้ครับ
เพิ่มตัวหนึ่ง
เท่ากับสี่ตัว
ครับผม
ครับ
รูนห้า
ดูนี่หน่อย
โอเคครับ ขอบคุณครับ